ทำออนไลน์ขายอะไรดี <laughs> ตกใจหรือเปล่า หลายคนเนี่ยอยากที่มาทำออนไลน์ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าจะขายอะไร ไม่รู้เลยอะว่าจะเริ่มยังไงแบบ เห็นเขาขายขายของกันเออแล้วเราจะขายอะไรวะที่จะบอกเลยนะว่าการตั้งคำถามแบบเนี้ย ผิดผิดตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เกี่ยวเว้ยว่าเราขายอะไรที่ได้พูดอย่างนี้อาจจะฟังแล้วอาจจะงงๆนะแต่แต่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวจริงๆว่าเราจะขายอะไรคำถามที่เราควรจะตั้งเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมคือเราจะทำอะไรในออนไลน์ที่เราสามารถทำได้อย่างมั่นคงยั่งยืนแล้วตัวเราก็ทำไมมีความสุขด้วยโอเคป่ะเพราะอย่าอย่าไปมองแต่อันนี้นะอย่าไปมองว่าโอ้คนนี้คนนั้นเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วบางทีเขาถ่ายรูปข้างหลังใช่ไหมโอ้มีกล่องเกิงแพ็คเต็มเลยหรืออะไรเงี้ยบางทีมีเป็นร้อยกล่องเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเชื่อว่าแม่งโคตรเหนื่อยอยากทำกันจริงเหรอคือแบบว่าสมมติว่ามีลูกค้าสิบคนเนี่ยก็ต้องนั่งแพ็คทีละอันทีละอันเอาชื่อมาแปะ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 เสร็จแล้วก็ต้องมาแบกไปส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์หรืออะไรก็แล้วแต่ถามจริงอยากเป็นงั้นจริงเหรอถ้าใครอยากทำอยากจัดการอยากดูสต็อกระบบอย่างนั้นตามสบายเลยแต่ว่ามันจะไม่ดีกว่าว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดตั้งแต่แรกเลยอะว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรวะเพื่อที่ว่าในภายหลังอะเราจะได้สบายแล้วไม่ต้องยังไงไม่ต้องทำงานตลอดเวลาเพราะบางคนเนี่ยทำงานประจำอยู่ใช่ป่ะแล้วก็เบื่อจากงานประจำก็เลยคิดว่าจะมาทำออนไลน์แล้วคิดว่าการทำออนไลน์อาจจะสบายๆบางทีเนี่ยอาจจะหนักกว่างานประจำอีกนะเว้ยถ้าเราทำไม่เป็นโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งคำถามแรกก่อนเลยว่าเฮ้ยเราทำยังไงวะให้มันมั่นคงแล้วก็ให้มันยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติน่าวันนี้ติน่ามาสรุปสุดง่ายๆอย่างแรกเลยนะที่เราจะต้องทำคืออะไรคือการสร้างตัวตนนะคะสร้างตัวตนคืออะไรก็คือสร้างแบรนด์นะคือทำให้ตัวเองอ่ะเป็นที่รู้จักในออนไลน์โอเคป่ะเพราะว่าชื่อของเราหรือชื่อเสียงของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อคนนี้มีชื่อเสียงนะแต่ชื่อเสียงของเราอ่ะมันมีมูลค่านะเว้ยยกตัวอย่างเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างพิมรี่พายเนี่ยอันแน่นอนพิมรี่พายเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมเขาขายสมมติเขาขายน้ำพริกน้ำน้ำพริกพิมรี่พายแล้วเขาก็ส่งเองอะไรเองทุกอย่างทุกสิ่งอย่างแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะไปโคกับโรงงานหรืออะไรก็ได้เราสามารถที่จะใช้ชื่อเราอ่ะโดยที่โรงงานอ่ะเป็นคนจัดการทุกอย่างส่งของทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ทำได้ไหมทำได้แล้วตีน่าก็ทำมาแล้วอันนี้ตีน่าไม่ได้มามโนแบบว่าแนะนำว่าเฮ้ยเขาสามารถทำแบบนี้ได้ไหมนะอย่างถ้าใครเคยเห็นนะเครื่องแปลภาษาของตีน่าที่ตีน่าเคยขายอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมไอ้เครื่องแปลภาษาเนี่ยตีน่าก็ทำเงินได้เป็นหลักล้านเลยนะโดยที่ตีน่าเนี่ยก็ไปคุยกับคนที่เขาเป็นเจ้าของนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำไมเราก็โอเคตกลงกันโคกันโอ้เดี๋ยวตีน่าช่วยขายนะแล้วก็แบ่งกำไรเท่านั้นเท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตีน่าเนี่ยแทบจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเข้าใจไหมคือตีน่าก็โปรโมทตีน่าก็ขายพอได้รายชื่อลูกค้ามาตีน่าก็ส่งให้กับทางโรงงานส่งให้กับบริษัทที่ผลิตเท่านั้นเองนะคะเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยคิดต่อยอดไปเลยหรือ บางคนสมมติว่าเรามีความสามารถเรามีความรู้เนี่ยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขายอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะแต่ก่อนเนี่ยติน่าขายหนังสืออ่ะเพราะบางคนแบบเห็นแบบติน่าแบบมีหนังสือหรือว่าอยากที่จะทำหนังสืออยากเขียนหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเหนื่อยนะเว้ยกว่าจะได้เล่มหนึ่ง เราเล่มหนึ่งก็หลักร้อยหรืออะไรเงี้ยแล้วกว่าจะไปส่งลูกค้าต้องมาตามเลข track นู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยโอ้โหติน่าก็คิดแล้วก็แบบโอ้โหแม่งแบบยุ่งยากว่ะนะคะแต่สิ่งที่ง่ายแล้วคนชอบเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้หนังสืออ่ะคือคนนะซื้อไปอ่ะไม่ค่อยอ่านหรอกคือซื้อมาแล้วรู้สึกฉลาดแต่ว่าอ่านไว้อีกเรื่องหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยทำเป็นคลิปหรือทำเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ย work กว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคลังเราไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าเก็บของไว้หลังบ้านไม่จำเป็นต้องแพ็คของส่งของหรืออะไรก็แล้วแต่สมมติว่ามีคนสมัครมาเราสามารถที่จะไหมเราสามารถที่จะขายได้เลยโอเคไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะได้กำไรเยอะหรือน้อยหรืออะไรเนี่ยก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของการอะไรของการสร้างตัวตนอยู่ดีโอเคไหมต่อไปอ่าอย่างที่สามอย่างสุดท้ายเนี่ยคือเราต้องรู้จักวิธีการทำทุกอย่างให้เป็นระบบเพราะว่าเราจะติดบางทีอ่ะอ่ามันจะมีคำที่แบบว่าบางไม่รู้บ้านไหนเป็นหรือเปล่านะอ่าอย่างบ้านตีน่าเนี่ยจะชอบบอกประมาณว่าถ้าอยากทำถ้าอยากได้อะไรให้ทำเองให้ลงมือทำเองแล้วต้องทำเองคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกแบบชื่นชมคนไหนแบบเวลาเราเห็นคนไหนทำเองคนเดียวทุกอย่างเราจะรู้สึกว่าโหเก่งจังเลยดีจังเลยหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆคือทำไมโคตรเหนื่อย <laughs> ตีน่าเคยแบบว่าตื่นเช้ามาก็ทำไมมาอัดคลิปอัดคลิปเสร็จปุ๊บตัดต่อตัดต่อเสร็จปุ๊บลงลงเสร็จปุ๊บลง Facebook ด้วยลง YouTube ด้วยทำรูปด้วยนั่งตอบคำถามลูกค้าด้วยแม่งจัดออเดอร์ต่างหากอะไรเงี้ยโอ้โหทั้งวันยุ่งหมดเลยนะพอคิดไปคิดมานี่เรามาถูกทางแล้วหรอวะแล้วถามว่าทำคนเดียวมันทำได้ไหมทำได้แต่พอทำไปทำมาเราจะติดเพดานรายได้เว้ยโอเคไหมติดเพดานรายได้คืออะไรคือเราไม่สามารถที่จะทำแบบขยายธุรกิจหรือว่าขยายสิ่งที่เราทำไปได้สมมุติว่าอย่างตอนที่ที่น่าทำที่น่าทำคนเดียวเนี่ย max max เลยนะแบบเต็มที่เลยคือได้แสนคือได้แบบคือได้หลักแสนแต่ที่น่ารู้เลยว่าสิ่งที่ที่น่าจะต้องไปโฟกัสมากกว่าการที่มาทำอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือที่น่าต้องโฟกัสในเรื่องของการการตลาดใช่ไหมต้องขยายตัวเองออกไปเพิ่มคนติดตามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องขยายออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตีน่าจะต้องมีเครื่องทุ่นแรงตีน่าก็เริ่มมาเริ่มจ้างก็จะมีพนักงานตัดต่อคนทำกราฟิกแอดมินลงออเดอร์มีคนช่วยทำการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่จ้าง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 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครดูคลิปนี้แล้วมีตังค์นะตีน่าจะบอกก่อนเลยว่า ถ้าเราไม่รู้เรื่องนั้นแบบดีในระดับหนึ่งอ่ะอย่าเพิ่งจ้างโอเคไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะถ้าสมมติว่าเราจ้างมาเนี่ยเราก็จะบอกไม่ได้เว้ยว่าเขาอะทำงานดีหรือไม่ดีเข้าใจไหมเพราะว่าตัวเรายังไม่รู้เลยว่าแบบไหนมันดีเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไปจ้างมาแน่นอนเราก็ไม่สามารถวัดได้ไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยที่ทำอยู่เนี่ยมันดีหรือยังโอเคป่ะวันนั้นเนี่ยก่อนจะจ้างเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนเรียนรู้ก่อนอย่างน้อยถ้าสมมติเราไม่ได้ลงมือทำเองเนี่ยเราก็อ่านหนังสือลงคอร์สหรืออะไรก็ได้ให้เราได้รู้ในระดับหนึ่งอ่ะเราจะได้วัดผลได้ไงว่าเอออันนี้มันดีหรือมันไม่ดีวะหรือว่ามัน work หรือมันไม่ work วะ โอเคไหมเพราะนั้นเนี่ยจะมาทำออนไลน์นะอย่าตั้งคำถามว่าจะขายอะไรดีคำถามที่ควรตั้งคือเราทำอะไรที่เราจะมั่นคง แล้วที่มันจะแบบอยู่กับเราเราจะอยู่กับมันได้ไปตลอดอะแล้วเราก็จะมีความสุขไม่ใช่แบบว่ามาแล้วเหมือนกับมีงานประจำอีกอันนึงอะถ้ามาทำแล้วเหมือนมีงานประจำอีกอันนึงจะมาทำทำไมวะแม่งเหนื่อยนะเว้ยเข้าใจว่า เพราะนั้นเนี่ยโอเคถ้าสมมติว่าใครอยากรู้เบื้องต้นสมมติว่ายังไม่รู้จะทำเรื่องอะไรหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องเริ่มจากการตั้งแต่การหาตัวตนกันเลยว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงเราทำเรื่องอะไรเราชอบอะไร มีอะไรที่เราสามารถทำได้มันเหมาะกับเราและสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะก็จะมีคอร์สที่น่าทำไว้เนาะชื่อคอร์สว่าหาตัวตนให้พบแล้วจบที่เงินล้านนะคะคอร์สนี้เนี่ยพันเก้าสิบเก้าบาท เป็นมินิคอร์สแบบว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะคือพอเรียนเสร็จจบปุ๊บคือสามารถที่จะแบบเฮ้ยเริ่มนึกเริ่มคิดเป็นไอเดียได้อะว่าเออเราจะไปทำอะไรเราจะทำยังไงดีนะคะหรือว่าสมมติว่าใครมีหัวข้ออยู่แล้วเนี่ยติน่าก็จะแนะนำเป็นคอร์สนี้มากกว่าคอร์สสูตรลับทำคลิปล้านวิวเนาะก็คือเป็นคลิปที่ติน่าเนี่ยรวมเป็นสูตรเอาไว้นะคะเพราะว่าติน่าก็มีคลิปที่ติน่าได้ยอดวิวหลักล้านหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะคะติน่าก็จะบอกเฮ้ยทำยังไงให้เราได้ลูกตาคนทำยังไงให้คนเขามาสนใจให้คนเขามาดูมาดูคลิปเรานะคะซึ่งทั้งสองคอร์สนี้เนี่ยพอรวมรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นเหมือนกับเป็นการสร้างตัวตนอย่างหนึ่งในออนไลน์แล้วโอเคไหมแต่ว่าสมมติว่าจะสร้างแบรนด์ให้มันแข็งแกร่งจะเติบโตจะขยายต่อไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยติน่าจะแนะนำเป็นคอร์ส Business Diva มากกว่านะคะซึ่งคอร์ส Business Diva เนี่ยตอนนี้ติน่าก็เปิดมาห้ารุ่นแล้วนะคะนักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกันไปนะยกตัวอย่างอย่างคุณนิชานะคะคุณนิชาเนี่ยก็มาเรียนกับติน่าแล้วหลังจากจบ Diva ไปประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถสร้างเงินได้หลักหมื่นแล้วโอ้นะคะจะดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคใครสนใจแบบไหนนะก็สามารถทักมาได้ถ้าเป็นแบบคอร์สเล็กๆอย่างที่ติน่าบอกไปในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะคอร์สละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคอร์สอ่า Business Diva เนี่ยก็จะแพงหน่อยหลักหมื่นนะหลักหมื่นติน่าบอกเลยแต่ว่าสำหรับคนที่จริงจังแล้วก็อยากให้ติน่าอย่างไรโค้ชแบบตัวต่อตัวเพราะว่าถ้าเป็นแบบมินิคอร์สเนี่ยพันเก้าสิบเก้าเนี่ยคือเราไปดูเท่านั้นจบนะคะแต่ถ้าเป็นแบบคอร์ส Business Diva เนี่ยโอเคติน่าสอนมีการสอนสดมีการเช็คการบ้านตรวจการบ้านดูการบ้านนะคะโดยเฉพาะคอร์ส Business Diva แบบ วี ไอ พี นะติน่าก็จะมีโค้ชประกบเลยนะคะเพราะว่าติน่าเนี่ยอยากให้เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของนักเรียนทุกคนในคอร์ส Business Diva นะคะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะนั้นโอเคถ้าใครสนใจเรื่องการทำออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะทักมา ไลน์ แอดนะ @tinavocab นะคะ @tinavocab นะคะหรือว่าใน Facebook ก็จะชื่อว่า Tina Taylor โอเคสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนนะได้ไปลงมือทำนะศึกษาข้อมูลเรียนรู้แล้วก็ตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองนะเพราะตั้งคำถามผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ